เราจะมาร่วมกิจกรรมอัปเดตของเกม Plants vs Brainrot นะครับผมมาดูว่าแอดมินเขาเนี่ยจะแจกของแบบเบิ่มเบิ่มบระเฮิมเบิ่มเบิ่มอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับผมอุ้ยอุ้ยตัว67มาตัว67มาอู้ตัว67มาอู้ดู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 บ้านผมก็มาผมบ้านผมก็มาบ้านผมก็มาอู้ขนาดแครอทยังเอาไม่อยู่เลยผมโอ้มันแข็งแกร่งนะเนี่ยตัว67เนี่ยอู้อู้อู้เอ้าไหวเปล่าไหวเปล่าอุ้ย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 ได้เปล่าได้เปล่าได้ดูสิดูสิ ดูสิดูสิได้เปล่าได้เปล่าได้เปล่า ได้ตัว67นะโอ้โหขนาดสวนผมว่าสวนของผมค่อนข้างที่จะเทพแล้วผมโอ้ยยังเอามันไม่ค่อยจะอยู่เลยผมโอ้โห แล้วสวนน้องๆจะไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าเขาจะแจกเห็ดในอีก4 นาทีครับผมชาลาเลโลชาลาลามาแล้วนี้เติบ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 ปิ้วทีเดียวจอดเลย <laughs> ขอตัวหน่อยครับน้องเขาขอตัวนะผมเอามังกรได้แล้วกันนะ มังกรไฟแฮม2 นาทีเดี๋ยวเห็ดจะมาแล้วนะผมเดี๋ยวเห็ดจะมาแล้วเดี๋ยวพิมพ์บอกน้องก่อนนะผมเห็ดจะมาแล้วเห็ดจะมาแล้วน้องคนนี้จะเอาลอสทาเลริโตสมาให้ผมครับผมเดี๋ยวใจเย็นน้องใจเย็นลอสทาเลริโตสโอ้ โอ้โห thank you โอ้โหน้องคนนี้สุดยอดมากเลย ลอสทาเลริโตสเอาบรีบรีบิกุสบิกุสให้น้องดีกว่าอุ้ยมาแล้ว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 มายัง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 อุ้ย มาแล้วเห็ดมาเห็ดมาแล้วอุ้ย เห็ดมาแล้ว ไหนดูสิ มาเล่นเห็ดเนี่ยนี่มาเล่นเห็ดครับผมมาเล่นเห็ดนี่ดูกันชัดๆดูกันชัดๆนี่มาเล่นเห็ด โอ้เดี๋ยวน้องคนนี้เอาลอสทาเลริโตสมาอีกแล้วผมเดี๋ยว เดี๋ยวน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหน้องคนนี้เอาลอสทาเลริโตสมาให้2ตัวแล้วของผมได้อะไรบ้างดูสิ ลอสทาเลริโตสนี่มันตัวอะไรเนี่ย อุ้ยนี่มันตัวอะไรนี่มันอยู่ในกระเป๋าเมื่อไหร่เนี่ย มันเป็นวัวอะไรไม่รู้นะผมมันเป็นแบบ secret ด้วยเนี่ยโอ้ไข่แบบ secret โอ้โหใหญ่ใหญ่มากเลยผมโอ้น้องจะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวดูผมจะรอดหรือเปล่าผมจะรอดหรือเปล่าโอ้ยไหวไหวอยู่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  ไหวอยู่ผมโอ้น้องน้องไหวเปล่าต้องช่วยน้องครับผมน้องไหวเปล่า น้องไหวเปล่า ไหวเปล่า <laughs> โอ้ไหวอยู่นะโอ้โหไม่ธรรมดาอยู่ไหนเอ่ยไข่แบบ secret ไข่แบบ secret โอ้เป็นแบบสีดำครับผมมันเหมือนไข่เยี่ยวม้านะ <laughs> Los Taleritos Los Taleritos เฮ้ย เมื่อกี้เปิดได้วัววัวหาย เมื่อกี้เปิดได้วัวเนี่ยเนี่ยผมมาเป็นวัวมะเขือเทศนะผมวัวมะเขือเทศนี่วัวมะเขือเทศนี่ เหมือนว่าผมจะมีเจ้าไข่เยี่ยวม้าเนี่ยอีกอันหนึ่งแล้วมันสีดำนะผมเลยเรียกว่าไข่เยี่ยวม้าไปเปิดอีกอันหนึ่งเปิดอีกอันหนึ่ง Los Taleritos Los Taleritos ขอเตอร์ขอเตอร์ <laughs> วัวมะเขือเทศนะผมวัวมะเขือเทศวัวมะเขือเทศนี่มี2ตัวแล้วผมโอ้น้องคนนี้จะเอาการล่ามมาล่ามให้เราเดี๋ยวใจเย็นน้องใจเย็นขอเราพี่ได้เยอะแล้วน้อง น้องน้องน้องใจเย็นน้อง โอ้ น้องให้เยอะมากเลยผมเดี๋ยวเราเอาการ่ามาร่ามของน้องมาวางไว้ตรงนี้ผมน้องให้มา จึ๊บอู้น้องไอซ์ครับผมน้องไอซ์จะให้มังกร rainbow ครับผม อ่ะอู้ มังกร rainbow มังกร rainbow แล้วผมโอ้โหน้องไอซ์ให้มังกร rainbow เนี่ยออกไกโลออกการ่ายักษ์เดี๋ยวเปิดก่อนเอาออกไกโลออกการ่ายักษ์ครับผมไม่รู้ว่ามันระดับไหน ไม่รู้ว่ามันระดับไหน ได้เปล่าได้เปล่าได้แล้วผมปิด auto sell ก่อน ออกไกโลออกการ่ายักษ์นะผม ดูซิดูซิ อู้ ออกกาเลโลออกการ่ายักษ์นะผมโอ้โหได้แล้วได้แล้วน้องออกกาเลโลออกการ่ายักษ์มาแล้วน้องให้น้องคนนี้ดีกว่าผม นี่เอาไปเลย ออกไกโลออกการ่ายักษ์เอาไปเอาไปไปเลยเอาไปเลย นี่ <laughs> นี่ ออกไกโลออกการ่ายักษ์ครับผมอุ้ยอุ้ย พอสฮอสพอสครับผม <laughs> พอสฮอสพอสดูว่ามันจะต้านทานแครอทได้หรือเปล่าเหมือนว่าลอสทาริโตสจะมาวู้ดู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 เจ้าวัว secret มาวู้ ทีเดียวจอดนะ <laughs> ทีเดียวจอดนะผม วัว secret เหมือนว่าผมจะได้พอสฮอสพอสมาแล้วผมนี่พอสฮอสพอสแล้วผมได้ตัวสีแดงแล้วผมเอาวางตัวนี้นี่ <laughs> ได้สองตัวแล้วพอสฮอสพอสวู้ตัว67มาผมตัว67มามาดูว่ารอบนี้มันจะทานแครอทผมได้หรือเปล่าผม ตัว67เนี่ยปั๊บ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 โอ้โหขนาดผมมีผักโหดขนาดนี้ผมยังทานเจ้าตัว67ไม่ค่อยไหวเลยนะผม เนี่ยปั๊บปั๊บโอ้โหได้แล้วผม67ตัว67ไหนดูสิขอดูโฉมหน้าหน่อย67 67นี่ ตัว67นะผมตัว67เอามาวางคู่กันเลยจึ๊บนี่มี <laughs> 67 2ตัวแล้วทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาจะ มีผักทุกอันขายใน ร้านเลยนะผมอู้ อู้อู้มีผักทุกอันขายเลยนะผมโอ้ไม่น่าเชื่อโอ้ไม่น่าเชื่อโอ้ไม่น่าเชื่อเอาผู้พัฒนาบอกว่าจะมีมังกรออกมานะผมเขาบอกว่าจะมีมังกรออกมาแล้วเดี๋ยวรอดูมังกรก่อน เหมือนว่าโอ้ โอ้มังกรยักษ์ครับผมโอ้มังกรยักษ์เดี๋ยวผมผักบ้านผมจะไหวหรือเปล่าเนี่ยผักบ้านผมจะไหวป่ะเนี่ยเดี๋ยวมังกรยักษ์ครับผม มาดูก่อนว่าผักบ้านผมจะไหวเปล่ามังกรยักษ์มังกรยักษ์โอ้มังกรยักษ์ได้ป่ะมังกรยักษ์ ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าหรือว่าต้องใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ย เราใช้เครื่องตัดหญ้าเลยไม่น่าไหวหรอกมันใหญ่มาก เร็ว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 สิไปละโอ้ไปแล้วไปละโอ้โหดูสิมังกรยักษ์มันแค่ไหนผม โอ้โห ผักบ้านผมเนี่ยยังไม่ไหวหรอกโอ้ผมต้องใช้เครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาดูก่อนว่ามันจะขนาดไหนโอ้มังกรยักษ์เนี่ยมาวันนี้เลย โอ้โหใหญ่มากโอ้ยังใหญ่อะ โอ้มันได้เท่าไหร่นะมังกรยักษ์เนี่ย ผมอยากรู้มันได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนมันได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้มันเหมือนว่ามันจะมีผักใหม่ไม่ด้วยผักใหม่ ผักใหม่ด้วยนี่ mango ผักใหม่เป็นมะม่วงแล้วผมนะคงไม่ออกง่ายๆหรอก <laughs> บ้านผมฮ้องบะม่วงแล้วผมบะม่วง เมื่อไหร่มันจะออกไม่รู้นะผมแต่คงจะออกยาก <laughs> เหมือนมันมีกระจกมาใหม่ครับผมน้องการไฮเอ็นบอกว่าถ้าเข้ากระจกตรงเนี้ยมันจะไปโผล่ข้างหลังนู้นนะผมดูซิดูซิ ลองดูนะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย ถ้าเข้ากระจกตรงนี้มันจะมาโผล่ตรงนี้นะผม <laughs> มันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับผมนี่ โหเป็นแบบคุกเลยเนี่ยเป็นแบบคุกนะผมต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้อะไรอ่ะ ต้องการเจ้าตัวนี้เหรอใครมีบ้างน้องไอซ์มีไหม น้องไอซ์มีเหรอ น้องไอซ์ thank you มาก thank you หลายเด้อ <laughs> thank you หลายเด้อน้องไอซ์ นี่อ๋อมันจะเป็นแบบนี้เหรอเป็นหลอดมาขัง อ๋อแล้วก็เอาออกกาเลโลออกกาล่ามาขังนะผมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองน้องไอซ์มีออกกาเลโลออกกาล่าเหรอ Trade กัน trade กัน trade กัน trade กัน ออกกาเลโลออกกาล่าเหรออ่ะใส่ไปใส่ไป โอ้มันก็จะได้รางวัลนะผมอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็ แบนิโต้นะผมเจ้าตัวแบนิโต้นะผมอ๋อมันจะเป็นแบบนี้นี่เองนะผม <laughs> กิจกรรมใหม่เป็นอย่างนี้นี่เองเอา brainrot มาขังคุกเนาะ <laughs> ถ้าเราเดินทะลุกระจกเนี่ยเราจะไปฐานเราหรือเปล่าดูสิ เอ้าทำไมไม่กลับเนี่ย เอ้า กลับมาแล้วผมน้องๆสองคนเนี่ยเขาบอกว่ามันจบอีเวนต์แล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหแจกมังกรยักษ์ปุ๊บแล้วก็จบอีเวนต์ปั๊บเลยนะโอ้โหแล้วก็มังกรยักษ์ก็สุดยอดนะผม <laughs> สุดยอดเลยนะอ่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอตัวลาไปทานข้าวก่อนเพราะว่าผมหิวแล้วนะผม <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายแล้วเจอกัน